เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆคุณผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่เหลือเยอะมากสนามหญ้ากว้าง ทำลานกางเต็นท์จัดสวนหย่อมได้สบาย อยู่ในหมู่บ้านนะครับแหล่งชุมชน หมู่บ้านเงียบสงบครับ ระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยม มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาเลยครับ ตัวบ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพระ หนึ่ง ห้องโถงรับแขก สนามหญ้ากว้างครับ ปลูกต้นไม้ได้เยอะครับ ทำสวนก็เหมาะ มีโรงเก็บของด้วยนะครับ อเนกประสงค์ครับ ตัวบ้านก็พร้อมอยู่ สะอาดไม่ขาดไม่โทรม หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ พร้อมอยู่ครับ เดินทางสะดวกใกล้โลตัส ใกล้เซเว่น ใกล้ตลาด ไม่มีค่าส่วนกลางนะครับ ไม่มีค่าส่วนกลาง ไม่ติดจำนอง พร้อมโอนได้เลย สวยๆครับ คุ้มๆ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวย พื้นที่กว้าง เลือกซื้อประจำ แต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย หลังนี้ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง พื้นที่กว้างๆ อยู่สัตหีบนะครับ สัตหีบ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ ถ้าหา จี พี เอส ไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ รวมถึงเบอร์โทรผู้ขายก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกัน ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ